สรุปหนังสือคู่มือถอนพิษโลกสวย ผู้เขียน โอลิเวอร์ เบิร์กแมน หนังสือคู่มือถอนพิษโลกสวย เป็นงานเขียนที่ท้าทายความเชื่อดั้งเดิม เกี่ยวกับความคิดเชิงบวก โดยตั้งคำถามว่า การมองโลกในแง่ดีสุดโต่งนั้น อาจเป็นกับดักที่ทำให้ชีวิตเราติดอยู่ในความคาดหวัง ที่ไม่สมจริง ผู้เขียนพาเราสำรวจแนวทาง ความคิดลบเชิงสร้างสรรค์ ที่ไม่ได้หมายถึงการจมอยู่กับความคิดร้าย แต่คือการยอมรับ และเข้าใจชีวิตในความไม่แน่นอน เพื่อเปลี่ยนมุมมองและการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ อย่างมีสติ และมีอิสระ โดยไม่ต้องยึดติดกับค่านิยม ที่สังคมยัดเยียดให้ว่าเราต้องมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เสนอสูตรสำเร็จแห่งความสุขแบบเร็วทันใจ แต่ชวนให้เราพินิจพิเคราะห์มุมมองต่อชีวิตในแบบที่ซื่อตรง เริ่มจากการยอมรับว่า ชีวิตไม่มีความแน่นอน ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และความพยายามควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามแผน อาจเป็นต้นเหตุของความทุกข์ การเปลี่ยนมุมมองจากการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ชอบ มาเป็นการยอมรับสิ่งที่เป็น คือรากฐานของอิสรภาพทางจิตใจอย่างแท้จริง ผู้เขียนพาเราไปรู้จักแนวทางของปรัชญา เขาเสนอว่าแทนที่เราจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอารมณ์ในทันที เราควรฝึกสังเกตอารมณ์เหล่านั้นโดยไม่ตัดสิน การอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นด้วยความกรุณาและความเข้าใจ จะช่วยคลี่คลายปัญหาทางใจได้มากกว่าการพยายามผลักไสมันออกไป ในแง่ของเป้าหมายชีวิต ผู้เขียนวิจารณ์การไล่ล่าความสำเร็จที่ตั้งอยู่บนภาพลวงของความสุข ว่าหลายครั้งเราสร้างเป้าหมายจากแรงกดดันทางสังคม หรือจากความรู้สึกไม่พอเพียงในตัวเอง การหมกมุ่นอยู่กับเป้าหมายบางอย่าง อาจทำให้เราลืมตั้งคำถามว่า เป้าหมายนั้นคือสิ่งที่เราต้องการจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงสิ่งที่เราถูกสอนให้เชื่อว่าต้องมี การกล้าหยุดและทบทวนสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือจุดเริ่มต้นของเสรีภาพ ความไม่แน่นอนเชิงสร้างสรรค์ คือการอยู่กับความไม่รู้โดยไม่รีบร้อนสรุป หรือเร่งหาคำตอบ เขายกตัวอย่างนักเขียน ศิลปิน นักปรัชญา และนักบำบัดที่ยอมรับความไม่แน่นอน เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์ และพบว่าเมื่อไม่เร่งให้ชีวิตมีคำตอบทุกอย่าง เราจะพบกับแรงบันดาลใจ และความสงบภายใน หนังสือยังพาเราไปสำรวจ ศิลปะแห่งความล้มเหลว โดยชี้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง แต่คือครูสำคัญในชีวิต เขาแนะนำให้เราเรียนรู้ที่จะล้มเหลวอย่างมีสติ และใช้ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโต ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ที่ต้องหลีกเลี่ยง อีกแนวคิดที่น่าสนใจ คือศิลปะของความตาย ผู้เขียนกล่าวถึงการยอมรับความตาย ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทัศนคติต่อชีวิต คนที่ตระหนักว่าชีวิตมีขอบเขตจำกัด มักจะใช้ชีวิตได้มีความหมายมากกว่า เพราะพวกเขาเลือกทำในสิ่งที่สำคัญ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และกล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต บทสรุปของหนังสือเล่มนี้ คือการกล้าหยุดวิ่งตามภาพลวง การยอมรับความจริง ที่บางครั้งก็ไม่น่ารักนัก การอยู่กับปัจจุบันแม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบ และการเลือกตอบสนองต่อชีวิตด้วยความกรุณาต่อตัวเอง มากกว่าการกดดันให้ต้องดีขึ้นเสมอ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่เหนื่อยล้ากับคำสอนโลกสวย และต้องการแนวทางการใช้ชีวิตที่แท้จริง เป็นหนังสือที่กล้าชวนเราคิดต่าง และกล้าพาเรากลับมาเชื่อในพลังของการยอมรับตนเอง